สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้นะคะ เราสามคนวสมนอุจรินทร์และคุณทรงพจน์สุภาผลและคุณนิติการกำลังวานก็กลับมาพบกับผู้ติดตามเพจทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้นะคะ วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต้องพูดกันเป็นไม่รู้ครั้งที่เท่าไหร่แล้วว่าเราก็ยังคงต้องทำงานจากบ้านกัน ตอนนี้นะคะ คุณทรงพจน์ทราบมาว่าสถานการณ์ที่อเมริกาตอนนี้นี่ ตอน ตอน ตอนนี้นี่ตัวเลขนี่น่าตกใจมากจริง
ตัวเลขใช่น่าเป็นห่วงคือทั้งตัวเลขทั่วโลกแล้วก็ตัวเลขในสหรัฐเนี่ยต้องบอกว่าเพิ่มขึ้นในระดับที่เราก็ไม่คาดคิดว่าจะมาถึงระดับนี้ได้นะครับ
ค่ะ
โดยก็อัปเดตตัวเลขกันเลยแล้วกันนะฮะตัวเลขผู้ติดเชื้อทั่วโลกตอนนี้เนี่ยเกิน หนึ่งล้านห้าแสน คนไปแล้วซึ่งถ้าใครพูดถึงเรื่องนี้เมื่อประมาณสักหนึ่งเดือนที่แล้วก็คงไม่คิดว่าจะถึง หนึ่งล้านห้าแสน แต่ตอนนี้ถึงแล้วจริงๆนะฮะส่วนจำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ยก็เลยหลัก เก้าหมื่น ไปแล้วนะครับก็คาดว่าอีกไม่กี่วันก็คงจะถึงหลักแสนนะครับสำหรับผู้เสียชีวิตทั่วโลกส่วนในสหรัฐผู้ติดเชื้อมากที่สุดในโลกตอนนี้ตัวเลขเนี่ยเกิน สี่แสนสามหมื่น คนนะครับโดยตัวเลขนี้เนี่ยอยู่ส่วนใหญ่ยังอยู่ที่นครนิวยอร์กที่มีพบผู้ติดเชื้อมากกว่า หนึ่งแสนเจ็ด หนึ่งแสนห้าหมื่น คนส่วนผู้เสียชีวิตที่นิวยอร์กนี่ก็เป็นตัวเลขที่เกิน
ค่ะ
หกพัน คนไปแล้วนิวยอร์กก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าเป็นห่วงที่สุดถ้าดูตัวเลขเฉพาะผู้ติดเชื้อที่นิวยอร์กเนี่ยเฉพาะรัฐรัฐเดียวในอเมริกาเนี่ยเกินทุกประเทศทั่วโลกไปแล้วนะครับ
อืมค่ะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นเป็นจุดที่น่าเป็นห่วงเป็น hotspot มากเลยตอนนี้เมื่อวานนี้รัฐนิวยอร์กวันเดียวรายงานผู้เสียชีวิตเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้ารายนะ
อื
ถือว่าเป็นวันที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดใน
ม ค่ะ
ในนครนิวยอร์กนะครับก็ตอนนี้เนี่ยปัญหาก็คือโรงพยาบาลในนิวยอร์กเนี่ยเกือบจะรับจำนวนผู้ป่วยไม่ได้แล้วเพราะว่าก็เต็มกำลังเต็มที่นะครับแล้วก็อุปกรณ์การแพทย์ต่างๆก็หายากตอนนี้ก็แทบจะไม่เพียงพอนะครับ
ค่ะ
อืม
ส่วนที่อื่นนะฮะที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งก็คือที่ญี่ปุ่นที่ญี่ปุ่นเนี่ยเมื่อวันพฤหัสบดีมีรายงานผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นวันเดียวห้าร้อยคนซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยเมื่อสักเดือนที่แล้วใครๆก็บอกว่าจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยค่อนข้างลดลงไปแล้วแล้วก็คิดว่าญี่ปุ่นสามารถควบคุมการระบาดของโควิด สิบเก้า ไว้ได้แล้วแต่ปรากฏว่าในช่วงหลังในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาปรากฏว่าผู้ติดเชื้อที่ญี่ปุ่นเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วมากจนหลายๆคนบอกว่าอาจจะเป็นระลอกสองของการติดเชื้อ
อืม
ในประเทศญี่ปุ่นรวมทั้งมีการพูดถึงว่าหลายประเทศในเอเชียเนี่ยอาจจะเจอปัญหาคล้ายๆกันกับญี่ปุ่นด้วยอันนี้ก็ต้องต้องจับตาดูนะครับสำหรับตัวเลขต่างๆโดยเฉพาะทางเอเชียซึ่งตอนนี้เนี่ยเหมือนจะกลับกลับมาเป็นมีการระบาดอีกครั้ง
ค่ะ
ครับ
ค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็คือปัจจัยนอกจากปัจจัยภายในประเทศแล้วก็มีปัจจัยภายนอกประเทศด้วย
อืม
เพราะว่า
ใช่
ตอนนี้อย่างระลอกสองอย่างที่คุณทรงพจน์บอกเนี่ยก็คือน่าเป็นห่วงว่าอาจจะมีผู้ที่เดินทางมาจากภายนอกประเทศกลับเข้ามาประเทศที่อาจจะนำเชื้อไวรัสเข้ามาหรือเปล่า
ใช่ครับ
อันนี้ก็คงต้องรอดูกันต่อไปค่ะ แล้วก็หวังว่ากราฟจะไม่พุ่งชันกันไปมากกว่านี้
ครับ
แน่นอนค่ะว่าสถานการณ์ไวรัสนี่กระทบกับทุกภาคส่วนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ภาคเศรษฐกิจคุณนิติการคะตอนนี้นี่ทางสหรัฐอเมริกานี่มีจะมีการรับมือยังไงกับเรื่องของเศรษฐกิจบ้างคะท่ามกลางเศรษฐกิจเป็นอย่างนี้เขาจะปิดตัวอย่างนี้กันไปอีกนานหรือเปล่า
ถ้าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้หลายคนก็พยายามจะ social distancing ตามที่ทางรัฐบาลสหรัฐกำหนดมานะคะ ในหลายพื้นที่ของอเมริกา
ค่ะ
แต่สิ่งที่น่าสนใจคือทางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐเนี่ยพยายามผลักดันมาตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมแล้วตั้งแต่ตัวเลขผู้ติดเชื้อยังไม่ทะลุล้านจนตอนนี้ทะลุล้านไปทั่วโลกแล้วนะคะ ว่าอยากจะให้เศรษฐกิจอเมริกากลับมาดำเนินกิจการกิจกรรมทางเศรษฐกิจได้เหมือนเดิม คือให้ชาวอเมริกันเนี่ยออกไปทำงานได้เหมือนเดิม ทั้งๆที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตก็ยังไม่ปรับลดลงเลยหรือว่าไม่ชะลอตัวลงเลยนะคะ ล่าสุดเนี่ยก็มีดำริมาอีกแล้วจากคณะทำงานของผู้นำสหรัฐนะคะ ก็บอกว่าทางทำเนียบขาวเนี่ยเริ่มที่จะผลักดันให้มีแผนการในการดำเนินกิจการเศรษฐกิจของสหรัฐให้เป็นปกติ ในเรื่องของการจัดเตรียมอุปกรณ์ตรวจโควิด
ค่ะ
สิบเก้า บอกว่าจะให้แจกจ่ายไปให้ทั่วประเทศให้ได้เร็วที่สุด แล้วก็
อืม
มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยบอกว่าพื้นที่ที่พบการระบาดน้อยเนี่ยน่าจะสามารถกลับมาฟื้นตัวได้เหมือนเดิมโดยเร็ว แต่ว่าทางผู้นำสหรัฐเองก็ยอมรับนะคะว่าบางจุดที่ถือว่าเป็นฮอตสปอตไม่ว่าจะเป็นที่รัฐนิวยอร์กหรือที่ดีทรอยต์นิวออร์ลีนส์เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ต้องใช้เวลายาวนานกว่านั้นแน่นอน ด้านนายแลลี่คัตโลค่ะเพิ่งจะมาเปิดเผยกับทางสถานีโทรทัศน์ Fox นะคะเมื่อวันอังคารบอกว่าจริงๆแล้วเศรษฐกิจอเมริกันเนี่ยจะกลับมาเคลื่อนตัวได้ฟื้นตัวได้ตามปกติอีกไม่นานเขาฟันธงเลยบอกว่า
อืม
สี่ถึงแปด สัปดาห์เนี่ยกลับมาแน่นอนแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะคะโดยก็เป็นไปตามดำริของผู้นำสหรัฐนี่แหละค่ะบอกว่าอยากให้กลับมาทำงานโดยเร็วแต่ว่าบรรดานักวิทยาศาสตร์รวมถึงเจ้าหน้าที่การแพทย์ก็คัดค้านกันเสียงแข็งเลยบอกว่าถ้ารีบกลับมาอาจจะเจอผลที่เลวร้ายกว่านั้นก็เป็นได้พูดถึงนักวิทยาศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญนะคะที่เรียกว่าน่าจะมีหลายคนเป็นแฟนคลับเขาแล้วนะคะถ้ากินโดนัทเป็นหน้าเขาก็อุ่นใจ ดอกเตอร์ฟาวชีนะคะพูดอะไรเราก็อยากจะฟังไปหมดเพราะว่าสร้างความเชื่อมั่นให้กับเราได้มากนะคะวันนี้มีประเด็นหนึ่งมาคือดอกเตอร์ฟาวชีบอกว่าอย่าเพิ่งไปเหมารวมว่าโคโรนาไวรัสนั้นจะชะลอลงไปถ้าอากาศอบอุ่นขึ้นเพราะว่าตอนนี้ที่อเมริกาเนี่ย Spring has sprung เนาะก็คือฤดูใบไม้ผลิเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นอากาศก็เริ่มอบอุ่นขึ้นหลายคนก็ออกไปอาบแดดหน้าบ้านกันในช่วง
ใช่ค่ะ
social distancing อย่างนี้นะคะแต่ว่าดอกเตอร์ฟาวชีบอกว่าใจเย็นก่อนอย่าเพิ่งไปคิดว่า สถานการณ์ที่อุณหภูมิมันอบอุ่นขึ้นนั้นจะทำให้โคโรนาไวรัสเนี่ยอ่อนแอลงนะคะ นี่เป็นการเปิดเผยของดร.ฟาวชีที่ให้สัมภาษณ์กับทาง เอ บี ซี Good Morning America นะคะ โดยประเด็นที่บอกว่าสถานการณ์จะปกติเมื่อเข้าสู่ฤดูร้อนเนี่ยก็เป็นการหว่านเมล็ดไอเดียจากทางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มาก่อนหน้านี้ว่าถ้าอากาศอุ่นขึ้นนะ เดี๋ยวโรคระบาดมันจะหายไปแน่นอน ก็ทำให้หลายคนเนี่ยเชื่อแบบนั้น แต่ดร.ฟาวชีบอกว่าการที่เรายังคงดำเนินมาตรการ Social Distancing กันต่อไปเนี่ยเป็นหนทางที่ดีที่สุดในการชะลอการระบาดนะคะ และเราจะต้องแน่ใจว่าไม่มีผู้ติดเชื้อใหม่ภายในประเทศซะก่อน คำแนะนำของดร.ฟาวชีเนี่ยไปสอดคล้องกับงานวิจัยของ National Academy of Science Engineering and Medicine Report เมื่อวันอังคารนี้อีกเช่นกันนะคะ บอกว่าตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานใดๆที่ออกมายืนยันว่าอากาศที่อบอุ่นนั้นจะช่วยชะลอการระบาดของโคโรนาไวรัสได้ เพราะเขาบอกว่าในการศึกษาเตือนเลยนะคะว่ายังมีบางพื้นที่ที่ตอนนี้เข้าสู่หน้าร้อนแล้ว อย่างออสเตรเลียและอิหร่าน แต่กลับพบตัวเลขติดเชื้อพุ่งสูงขึ้น อ่ะ อันนี้เป็นที่น่าสนใจ แต่ในข่าวร้ายยังมีข่าวดี ดร.ฟาวชีบอกว่า ตัวเลขที่ทางทำเนียบขาวประเมินไปก่อนหน้านี้ว่าเมื่อเดือนมีนาคมบอกว่าจะมีผู้เสียชีวิตในอเมริกาในประมาณ สองแสนสี่หมื่น คนเนี่ยอาจจะไม่ถึงขนาดนั้น อาจจะถึงแค่ประมาณ
อืม
หกหมื่น คนเท่านั้น เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งผลีผลามไปว่าโอ๊ยฉันจะเป็นหนึ่งใน สองแสน หรือเปล่านะคะ และอีกด้านหนึ่ง ดร.ฟาวชีบอกว่าตอนนี้ที่รัฐนิวยอร์กเนี่ยการระบาดของโควิด สิบเก้า ดำเนินมาถึงจุดสูงสุดแล้ว เพราะฉะนั้น keep social distancing ฝึกฝนกันไปค่ะ เพื่อลดการระบาดของโคโรนาไวรัสกันดีกว่านะคะ
ค่ะ ที่รัฐนิวยอร์กรัฐเดียวนะคะ ก็มีผู้ติดเชื้อ หนึ่งแสน กว่าคน เทียบกับที่อเมริกา
อืม
ทั้งอเมริกาเนี่ยตอนนี้มี สี่แสน กว่าคน แค่รัฐรัฐเดียว แล้วก็ไม่ได้เป็นรัฐที่มีพื้นที่ใหญ่ด้วย ก็มีผู้ติดเชื้อ หนึ่งในสี่ ของทั้งประเทศอเมริกา ซึ่งอเมริกาก็คือเป็นประเทศที่ใหญ่มากนะคะ ถ้าเทียบกับประเทศอื่น คือถือว่าน่าจะเป็นทวีปทวีปหนึ่งได้เลย ค่ะ ก็ตอน ก็การที่บอกว่านิวยอร์กเนี่ยมาถึงจุดสูงสุดก็คงจะต้องเป็นอย่างนั้นแหละค่ะ เพราะว่าถ้ามากกว่า หนึ่งแสน คนนี่ก็คงจะเป็นน่า น่าเป็นห่วงยิ่งกว่านี้มากๆ คุณทรงพจน์คะ เมื่อสักครู่นี้คุณนิติการก็พูดถึงเรื่องของ อ่า นโยบายของประธานาธิบดีทรัมป์ที่
ครับ
เขาก็อยากจะกลับเปิดมาเปิดเศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ภาพรวมของเศรษฐกิจของอเมริกานี่เป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้ตัวเลขของผู้ตกงานตอนนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วเขาทำกันยังไงในช่วงที่มีการเว้นระยะห่างทางสังคมต่อให้กระทบกับการทำงานของหลายคนมากๆเลยค่ะ
ครับ ครับ เวลาพูดถึงเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ย คนมักจะไปดูที่ตัวตลาดหุ้นเป็นหลัก คือมักจะเหมาเอารวมมาว่าเวลาตลาดหุ้นขึ้นหมายถึงเศรษฐกิจ
ค่ะ
อืม
ดี ตลาดหุ้นลงหมายถึงเศรษฐกิจแย่ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นตัวเลขหลังๆเนี่ยเศรษฐ เอ่อ ตลาดหุ้นในขณะที่ตลาดหุ้น เอ่อ Wall Street เนี่ยเริ่มขยับตัวขึ้นมาเรื่อยๆ เอ่อ สองสาม วันติดต่อกัน แต่ถ้าไปดูตัวเลขการจ้างงาน หรือว่าตัวเลขเศรษฐกิจตัวอื่นๆแล้วจะเห็นว่าไม่ได้ดีอย่างที่โชว์ออกมาให้เห็นในตลาดหุ้น
อืม
เอ่อ ยกตัวอย่างเช่น เอ่อ คนที่มาลงชื่อเพื่อขอรับสวัสดิการการว่างงาน ซึ่งอันนี้เป็นตัวสะท้อนว่าอัตราการจ้างงานในอเมริกาเนี่ยมีมากแค่ไหนนะครับ
ค่ะ
คือในสัปดาห์ที่ผ่านมาสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีคนที่มาลงชื่อนะฮะขอรับสวัสดิการการว่างงานมากกว่า หกล้านหกแสนคน
อ
ซึ่ง
ืม
อืม
ตัวเลขนี้ฟังดูแล้วอาจจะคิดดูอาจจะคิดว่าเอ๊ะมากขนาดไหน มากขนาดที่ว่าเป็นตัวเลขที่เป็นสถิติใหม่นะฮะเป็นสถิติใหม่คือในลักษณะของสามวันสามสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยรวมกันมีคนที่มาลงชื่อเพื่อขอรับสวัสดิการชดเชยการว่างงานเนี่ยมากกว่า
ค่ะ
สิบหก ล้านคนนะฮะคือในช่วงสามสัปดาห์ซึ่งรวมถึงสัปดาห์ล่าสุดอีก หก หก หกจุดหก ล้านคนด้วยดังนั้นนี่เป็นตัวเลขที่มากที่สุดในรอบเกินห้าสิบปีในอเมริกา
ค่ะ อืม
คือห้าสิบปีเนี่ยเป็นเป็นเวลาที่เริ่มมีการเก็บข้อมูลมานะดังนั้นเนี่ยมากที่สุดในตั้งแต่มีการเก็บข้อมูลมาก็หมายถึงว่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์ว่าอย่างนั้นนะฮะในช่วงนี้คือ
ค่ะ ไม่ใช่ห้าถึงสิบ ปีเนาะ แต่ ห้าสิบ ปี
ห้าสิบปี
ค่ะ
ใช่
อืม
ก็สาเหตุเพราะอะไรทำไมคนถึงมาขอรับสวัสดิการการว่างงานกันเยอะถ้าเราจะได้ยินมาตรการต่างๆของรัฐบาลที่ออกมามีทั้งการปิดร้านต่างๆปิดร้านอาหารปิดยิมปิดธุรกิจร้านค้าที่บอกว่าเป็นธุรกิจที่ไม่สำคัญพวกนี้เนี่ยนะฮะการจ้างงานของเอ่อในทั้งหมดนี้ก็คนที่แบกรับไม่ไหวเจ้าของกิจการที่แบกรับไม่ไหวก็ต้องปลดลูกจ้างบางส่วนออกไปนั่นก็คือคนที่ตกงานนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งถามว่ามีจำนวนมากแค่ไหนตอนนี้เขาคิดว่ามีคนที่ตกงานเพราะการปิดร้านค้าต่างๆไปแล้วนะครับประมาณ สามแสน คนนะครับ
อื
อืม
จากการปิดร้านทั้งหมดมากกว่าสองแสน
ม ค่ะ
แห่งทั่วสหรัฐก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่มหาศาลข่าวร้ายก็คือตัวเลขยังจะไม่หยุดอยู่แค่นี้เพราะว่า
โอ้โฮ
ช่วงที่ผ่านมาหลายรัฐเพิ่งจะทยอยใช้มาตรการปิดร้านค้าปิดร้านอาหารต่างๆดังนั้นเนี่ยคิดว่าในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าจะ สองถึงสาม สัปดาห์ข้างหน้าตัวเลขนี้จะยิ่งเพิ่มขึ้นครับก็มันเป็นตัวเลขที่ ใครได้ยินแล้วก็คงไม่อยากให้ให้ให้เพิ่มขึ้นแต่ว่า
อืม
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ได้เป็นผลกระทบมาจากการระบาดของโควิด สิบเก้า จริงๆนะฮะ
ค่ะ
เขาคาดการณ์นะครับนักนักเศรษฐศาสตร์คาดการณ์ว่าการวิกฤตโควิด สิบเก้า ครั้งนี้จะทำให้มีคนตกงานในอเมริกาทั้งหมด ยี่สิบห้า ล้านคนคิดเป็น
อืม
อืม
ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของแรงงานอเมริกันทั้งหมด
อืม
ดังนั้นถ้าทั้งสองคนยังมีงานทำอยู่ผมด้วย <laughs> ก็ถือว่า ถือว่าตอนนี้โชคดีมากนะฮะ
ค่ะ
ฝากด้วยนะคะ
ถ้าโอกาส
ก็ตาม
งาน
ในการ
ฝากด้วยนะคะ ตราบใดที่เรายังจัดรายการกันต่อไปนะคะ เราก็จะยังเป็นไม่
ใช่
ไม่ใช่หนึ่งใน สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเนาะ ค่ะ
ครับ
ก็เมื่อกี้เราก็มามาพูดกันถึงเรื่องของเศรษฐกิจอเมริกากันไปเยอะแล้ว คราวนี้กลับมาที่ฝั่งอังกฤษค่ะ จะเรียกว่าเป็นข่าว
ค่ะ
ไม่ใช่ อาจจะยังไม่ถึงกับเป็นข่าวดีที่สุดเนาะ แต่ก็ยังไม่ใช่ข่าว ไม่ เอาเป็นว่าไม่ใช่ข่าวร้ายกันแล้วกัน ค่ะ ก็ทราบมาว่าทางนายกของทางอังกฤษเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เหมือนกับว่าอาการจะดีขึ้นใช่ไหมคะ
หลาย หลายคนนะคะ ผู้คนทั่วโลกส่งกำลังใจให้กับนายกรัฐมนตรีบอริสจอนสันแห่งอังกฤษกันนะคะ เพราะว่าท่านก็ได้มีรายงานไปเมื่อวันจันทร์ว่าหามเข้า ไอ ซี ยู ไปเมื่อวันจันทร์ ปรากฏว่าวันพฤหัสบดียืนยันแล้วนะคะ ว่าออกจาก ไอ ซี ยู เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าตอนนี้ยังต้องทำการรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลอยู่ในการรักษาอาการโควิดต่อไปนะคะ เรื่องนี้ยืนยันโดยโฆษกประจำนายกรัฐมนตรีอังกฤษบอกว่านายจอห์นสันเนี่ยออกจากห้อง ไอ ซี ยู ไปแล้วเมื่อวันพฤหัสนะคะ แต่ยังอยู่ในห้องพักผู้ป่วยที่โรงพยาบาลเซนต์โทมัสในกรุงลอนดอน เพราะว่าตอนนี้ก็ยังต้องจับตาอาการใกล้ชิดต่อไปนะคะ และเขาก็มีกำลังใจที่ดีเยี่ยมนะคะ หลายคนก็ส่งกำลังใจให้เต็มที่ ก่อนหน้านี้ บี บี ซี รายงานว่าทางคู่หมั้นของนายกรัฐมนตรีจอห์นสัน ซึ่งตอนนี้ก็ตั้งครรภ์อยู่ด้วย บอกกับผู้สื่อข่าวว่าเธอพักผ่อนอยู่ที่บ้านตลอดแม้ว่าเธอจะไม่ตรวจพบว่าติดโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ก็ตามนะคะ แต่ถ้ามองสถานการณ์โดยรวมในอังกฤษตอนนี้ก็ยังถือว่าน่าวิตกอยู่ เพราะว่าถือว่าระบาดหนักในยุโรปนะคะ เมื่อตัวเลขผู้ติดเชื้อล่าสุดก็ประมาณ หกหมื่นหนึ่งพัน ราย และเสียชีวิตไปก็ เจ็ดพันหนึ่งร้อย คนด้วย น่าวิตกทีเดียว แต่ก็เป็นข่าวดีๆ ท่ามกลางสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ
ค่ะ ที่บอกว่าอาจจะไม่ใช่ข่าวดีที่สุด เพราะว่าถ้าเป็นข่าวดีเนี่ยก็คืออยากจะฟังแหละว่าคุณบอริสแกก็หายจากอาการแล้วเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่หายก็ยังต้องดูอาการกันต่อไปค่ะ
ค่ะ
คราวนี้เราก็มาพูดเรื่องไวรัสกันมาหลายข่าวแล้วค่ะ เรามาปิดท้ายกันด้วยข่าวสัตว์โลกน่ารักกันดีบ้างไหมคะคุณทรงพจน์
ครับ ก็เราคงเคยเห็นภาพภาพข่าวนะฮะที่แบบ
อืม
มีสัตว์ไปเดินตามถนนในช่วงที่แบบว่าบ้านเรือนเงียบไม่มีรถวิ่งแพะที่ฝูงแพะที่แฝงลงไปเดินอยู่ที่เมืองเมืองหนึ่งที่ประเทศเวลส์นะฮะอันนั้นก็ถือว่าทำให้หลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่าเป็นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาพร้อมกับการระบาดของไวรัสโคโรนาเพราะว่าในขณะที่คนเนี่ยกักตัวอยู่บ้านครึ่งครึ่งโลกสัตว์เนี่ยเริ่มที่จะขยับขยายพื้นที่ของตัวเองออกมาในที่ที่เคยเป็นที่ที่มนุษย์ครอบครองอยู่ว่าอย่างนั้นนะฮะ
ค่ะ
ล่าสุดก็คือเป็นเรื่องของวาฬฟินวาฬฟินเนี่ยก็คือเป็นเป็นวาฬขนาดใหญ่ นะฮะเป็นวาฬที่ขนาดใหญ่เป็นอันดับสองรองจากวาฬสีน้ำเงินหรือว่าบลูเวล
อ๋อโอเคค่ะ
นะฮะถือเป็นสัตว์สัตว์โลกที่ใหญ่มากแล้วก็เป็นสัตว์หายากหลายๆคนก็เกรงว่าจะสูญพันธุ์นะฮะ ก็ปกติแล้ววาฬฟินเนี่ยจะอยู่ในน้ำลึกอยู่ในมหาสมุทรอยู่ที่แบบไม่ค่อยมีใครเห็นได้ง่ายๆแต่ล่าสุดที่ฝรั่งเศสเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาตินะฮะสามารถที่จะถ่ายภาพวาฬฟินแล้วก็เก็บวิดีโอ
ค่ะ
อืม
ไว้นะฮะซึ่งซึ่งว่ายเข้ามาอยู่ใกล้กับแนวชายฝั่งของฝรั่งเศสซึ่งในในบริเวณนั้นก็เป็นอุทยานแห่งชาติแต่ก็อยู่อยู่ใกล้กับท่าเรือมาเซด้วยก็
อืม
เป็นสิ่งที่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าประหลาดเพราะว่าปกติแล้วไม่เคยมีวาฬชนิดนี้เนี่ยมาว่ายอยู่แถวๆนี้ซึ่งก็ตั้งข้อสังเกตว่าหนึ่งคือเป็นเพราะ
ค่ะ
คนและเรือที่น้อยลงหรือเปล่าเนื่องจากตอนนี้ก็ไม่มีกิจกรรมทางเศรษฐกิจไม่มีคนที่ออก
อืม
อืม
มาหลายๆคนกักตัวอยู่บ้าน หรือว่าสองเมื่อกี้เราคุยกันก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าหรือว่าจริงๆแล้วภาวะโลกร้อนเนี่ยทำให้อาหารของวาฬชนิดนี้เนี่ยหายไปก็เลยต้องกลับมาหาอาหารใกล้ฝั่งมากขึ้นอันนี้ไม่รู้
<chuckles> อืม
แต่ว่า
ค่ะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าเห็นอย่างนี้แล้วก็ประหลาดใจ แล้วก็แต่ก็ชื่นใจด้วยนะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องฟินๆเรื่องหนึ่ง <laughs> ก่อนที่จะก่อนที่เราจะจะคุยจบกันไปเนี่ยครับ
ค่ะ เป็นเรื่องฟินๆของวาฬฟินเนาะ ค่ะก็วันนี้ขอบคุณคุณทรงพจน์แล้วก็คุณนิติการนะคะ
<laughs>
ที่วันนี้มาคุยข่าวด้วยกัน ขอบคุณท่านผู้ติดตามเพจทุกท่านด้วยค่ะ ก็นอกจากช่องทางทาง Facebook นะคะ ก็สามารถติดตามเราได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท VOA Thai ดอท คอม หรือว่าทาง YouTube และ Face อ่า ขอโทษค่ะ ทาง YouTube หรือว่าทาง Instagram ของ VOA Thai ได้เช่นกันค่ะ วันนี้เราทั้งสามคนก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วนะคะ ก็ต้องบอกกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ว่ารักษาสุขภาพกันในช่วงการระบาดของไวรัสกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ